โอเคนะคะขอเริ่มเลยนะคะ เมื่อกี้เราดูแล้วว่าเครื่องมือที่ที่พัฒนาขึ้นมีค่าความเชื่อมั่นหรือ reliability แปลว่า ทุกข้อคำถามที่เราสร้างขึ้นถ้าค่า reliability สูงใกล้หนึ่ง มันวัดเรื่องเดียวกันมันมีความเกี่ยวเนื่องกันและมันวัดเรื่องเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเครื่องมือที่เราไปวัดเรื่องของกระบวนการให้บริการ นะคะของของฟิตเนส นะคะ เวลาที่เราได้เครื่องมือที่มีคุณภาพที่ดีแล้วไปสอบถามความคิดเห็นของคนในประเด็น ในข้อคำถามห้าข้อนี้นะคะ เพื่อให้เขาในห้าข้อนี้เนี่ยในงานวิจัยในการทบทวนวรรณกรรมนะคะแล้วก็การสร้างเนี่ยเรามีสมมติฐานว่า ห้าข้อนี้ตอบคำถามเรื่องสามารถวัดเรื่องกระบวนการได้เพราะ เครื่องมือมีมีมาตรฐานแล้วนะคะแล้วก็ทั้งห้าข้อนี้เป็นเรื่องที่วัดเรื่องเดียวกันนะคะแต่เมื่อไปเก็บข้อมูลแล้วนะคะขอทุกท่านสังเกตเรื่องเรื่องข้อมูลที่เราได้นะคะผลการการศึกษาที่เราได้ อันนึงที่เราเจอบ่อยๆก็คือว่าถ้าเราถามความคิดเห็นนะคะขอความกรุณานะคะห้าม สรุปคะแนนความคิดเห็นเป็นร้อยละเช่นตอบห้าร้อยละเท่าไหร่นะคะเราจะสรุปด้วยคะแนนเฉลี่ยนะคะเวลาเราถามความคิดเห็นหรือหรือเอ่อ ความพึงพอใจนะคะใช้ Likert scale เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใช้สรุปนะคะ สถิติที่เราใช้สรุปผลการศึกษา เรื่องของความคิดเห็นหรือความพึงพอใจนะคะเราใช้ค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะครั้งครั้งต่อไปเราจะพูดเรื่องเรื่องนี้มากขึ้นนะคะในครั้งต่อไปนะคะ ทีนี้เวลาที่เวลาที่เราดูตรงค่าเฉลี่ยส่วนเบนมาตรฐานบอกว่า คะแนนความพึงพอใจเนี่ยมีสเกลจากหนึ่งถึงห้า ห้าพึงพอใจที่สุดนะคะ เรื่องที่มีคะแนนสูงสุดคือเรื่องอะไรคะ การสอนให้ใช้อุปกรณ์กีฬาแปลว่าพอใจมากที่มีการสอนการเทรนให้ใช้อุปกรณ์กีฬาใช่ไหมคะแต่เมื่อเราดู เอส ดี ช่วงกว้างมากเลยใช่ไหมคะแปลว่าคนที่พอใจมากๆเนี่ยมีไม่ได้ทุกคนที่มีความพึงพอใจมากบางคนก็จะมีความหลากหลายของความพึงพอใจเขาอาจจะ พอใจหรือเขาอาจจะ ไม่ค่อยพึงพอใจก็ได้ แต่เมื่อหาค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย ค่าความพึงพอใจเยอะแต่ขณะเดียวกันค่า เอส ดี ก็กว้างแปลว่า คนมีความคิดเห็นหลากหลายต่อประเด็นนี้นะคะเรื่องอื่นๆเนี่ย เอส ดี อยู่ไม่เกินหนึ่งทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเรื่องนี้เกินสองแต่ เวลามีคนสงสัยเครื่องมือมีผลอย่างไรนะคะถ้ามีคนสงสัยว่าเครื่องมือดีจริงเหรอมันวัดเรื่องนั้นได้จริงเหรอก็เครื่องมือเรา reliability เราต้องจุดเก้าไงเราสามารถตอบได้อย่างมั่นใจเลยว่าเครื่องมือฉันมีคุณภาพ มีค่าคุณภาพของเครื่องมือที่สูงนะแล้วการที่เราวัดแล้วได้คะแนนไม่สูงแปลว่านี่มันคือความคิดเห็นจริงๆของคนที่เราไปเก็บข้อมูลด้วยเป็นแบบนั้นแหละ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีเครื่องมือที่มาตรฐานยังไม่ดีนักแล้วไปเก็บข้อมูลแล้วเอามาสรุปผลการวิจัย เจ้าของข้อมูลหรือเจ้าของหน่วยงานอาจจะ question ได้ว่าเครื่องมือคุณดีจริงเปล่าที่คุณจะมาว่าฉันแบบนั้นอย่างนี้นะคะตัวคุณภาพของเครื่องมือจึงเป็นส่วนหนึ่ง นะคะในการที่จะมีผลต่อการที่เราจะสรุปผลการศึกษาของเราด้วยเช่นเดียวกัน ลองแปลผลไหมคะเราแปลผลว่าอย่างไรนะคะ หานะคะคะแนนการแปลผลคะแนนนะคะ เวลาเราดูคะแนนตามมาตรวัดของไลเกิร์ตนะคะ จะสังเกตว่าหลายที่เวลาเวลาที่ทำนะคะโดยเฉพาะในในทีมของมทสเวลาเราทำ เอส เอ อาร์ เราเอาคะแนนมากที่สุดขึ้นข้างก่อนข้างบนใช่ไหมคะ คะแนนสูงมาก่อนนะคะ การที่จะหาช่วงของคะแนนสามารถอ้างอิงด้วยการอ้างอิงจากทฤษฎีหรือตำราก็ได้ค่ะว่าฉันใช้เกณฑ์ของพันพินิจนะ นะคะหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า จะสังเกตว่าไม่มีน้อยกว่าหนึ่งใช่ไหมคะเพราะสเกลเรามีหนึ่งถึงห้าใช่ไหมคะหนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า คือน้อยที่สุดหรือไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ถ้าถามว่ามีความพึงพอใจเท่าไหร่ เวลาเราแปลผลเราจะไม่ไม่แปลผลว่าไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะคะเราก็จะบอกว่ามีความพึงพอใจน้อยที่สุด หรือไม่พึงพอใจอย่างยิ่งขึ้นอยู่กับคำถามนั้นเราจะถามว่าอะไรนะคะ แต่ถ้านะคะถ้าเราไม่ใช้เกณฑ์ของพันพินิจนะคะ เราใช้เกณฑ์อื่นเขาก็จะมักจะหาค่าเฉลี่ยค่ะเอาห้าตั้งลบด้วยคะแนนคะแนนสูงสุดที่เป็นไปได้ตั้งลบด้วยคะแนนต่ำสุดที่เป็นไปได้แล้วกำหนดช่วงของคะแนนนะคะก็จะมีระดับของสเกลที่แตกต่างกันเวลาเราแปลผลนะคะเวลาเราแปลผลเมื่อลงตารางเราจะแปลตามข้อคำถามนะคะตามนัยยะของคำถาม ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะ ไม่รู้ ถ้าถามว่ามีระบบการจอง คะแนนได้ สามจุดหกหนึ่ง แล้วแปลว่าอะไรคะ ถามความคิดเห็นต่อระบบการจองใช้อุปกรณ์ ที่ทันสมัย สามจุดหกหนึ่ง จะแปลว่า มันอยู่ในช่วงของปานกลางใช่ไหมคะเราจะแปลว่าอะไรคะชอบปานกลางหรือเห็นด้วยปานกลาง เห็นด้วยในระดับปานกลางนะคะนะคะประมาณนั้น ข้อสามก็จะอยู่ในระดับมากใช่ไหมคะ
อาจารย์
ค่ะ
อาจารย์คะแล้วค่า เอส ดี เท่าไหร่ที่ ที่จะไม่ยอมรับ
เอส ดี เท่าไหร่ที่จะไม่ยอมรับ เวลาที่ ไม่มีค่ะ ไม่มีว่าไม่ยอมรับ แต่ค่า เอส ดี บอกได้ว่าความคิดเห็นของคนกระจายกันอยู่ เขาไม่เห็น เห็นไม่ตรงกันสักทีเดียว แต่พอเวลาเรานำเสนอความพึงพอใจเนี่ย เราจะได้แค่คะแนนเฉลี่ยเป็นเท่านี้นะ แต่บางทีคะแนนเฉลี่ยดูดีใช่ไหมคะ แต่ความ เอส ดี มันกว้างมาก แปลว่าถึงคะแนนจะดูดี แต่คนก็มีความคิดเห็นหลากหลายต่อเรื่องนั้น จะไม่มีไม่มี reject ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาเรื่องนี้สมมุติว่านะคะ เหมือนกับทางทางคุณพี่สวยกิจจะทำเรื่องของปัจจัยที่มีผล ต่อความสุขนะคะ นี่เป็นหนึ่งปัจจัย แล้วเราจะไปดูความสัมพันธ์ของหนึ่งปัจจัยต่อปัจจัยอื่นๆ ถ้าคะแนน เอส ดี เป็นแบบนี้เราต้องปรับคะแนนเป็นคะแนนมาตรฐานก่อนเราถึงจะไปเทียบกับคนอื่นได้ค่ะ เราจะไม่เอาไม่เอาคะแนนดิบจากสามเอ่อจาก สี่จุดสี่ ไปเลย ก็จะมีการสิ่งที่เราเรียกว่า standardized score หาคะแนน C ค่ะ ซึ่งซอฟต์แวร์ทำให้ได้อยู่แล้วนะคะ เอ่ออยากดูไหมคะ มีคนอยากดูค่ะ อยากดูนิดนึงนะคะ ยกตัวอย่างจากตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราดูตรงไหนคะ เราใช้วิธีการนะคะ เราหาค่า เราดูแค่คะแนน เราอยากรู้ว่าข้อไหนที่มีปัญหา เวลาเราเลือกไปแล้วว่าอันนี้คือข้อคำถามที่ถามเรื่องที่เราต้องการศึกษา แล้วเราอยากได้คะแนนมาตรฐาน เพราะว่ามีความหลากหลายของคะแนน การกระจายของคะแนนไม่เป็นไม่เป็นของปกติ แล้วก็คลิกให้เขา คำนวณคะแนนมาตรฐานให้เราด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในถ้าเราใช้ เอส พี เอส เอส นะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายหลังจากข้อมูลสุดท้ายเนี่ย จะมีคะแนนที่ปรับเป็นมาตรฐานแล้วมาให้เราหมดเลยค่ะ เราไม่ต้องไปคำนวณมือเลยนะคะ แล้วเราก็ท่านที่ใช้หาปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่น จึงเอาคะแนนที่ปรับมาตรฐานนี่แหละค่ะ ไปหาความสัมพันธ์กับเรื่องอื่น แต่ถ้าเราทำเฉพาะเรื่องความพึงพอใจเฉพาะประเด็นก็จบตรงนั้นนะคะ mean กับ เอ็กซ์ ดี ก็จบแล้วนี่นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะไปไหนนะคะ ต่อไปเราจะไปข้อจำกัดค่ะ ว่าการวัดไลเกิดบางคนอ่านแล้วก็เข้าใจไม่ตรงกันก็มีเหมือนกันนะคะ เราเราสร้างนะคะ เราสร้างแบบสอบถามไลเกิด บางคนจะเข้าใจความหมายคนละอย่าง นะคะ บางคนจะตอบเป็นกลาง ก็เลือกกลางๆ คะแนนกลางๆไว้ นะคะ บางคนนะคะ คือ อยากทำให้แล้วเสร็จนะคะ ก็ติ๊กอะไรก็ติ๊กไปนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงนะคะ ทีนี้ แต่มันมีประเด็นอยู่ว่าถ้าเราสามารถจะทบทวนวรรณกรรมหรือทราบสถานการณ์ทั่วไปของประเด็นนั้น แล้วทำให้คำพูดข้อคำถามของเราข้อความของเรานะคะเป็นข้อความที่ที่ตรงกับประเด็นของการให้ข้อมูล ก็มีแนวโน้มว่าคนจะให้ข้อมูลในประเด็นที่เป็นประเด็นยอมรับมากกว่า อันนี้ทริกกี้นิดนึงนะคะ นักวิจัยหลายคนรู้เพราะฉะนั้นจะใช้วิธีการถามนำให้วิธีบวก เพื่อให้คนได้ response ในทางบวก แต่เราบอกว่าในการประเมินความพึงพอใจ ถ้าเขาไม่พอใจต่อให้ถามบวกเขาก็ไม่ตอบบวก นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่เป็นตัว มีตัวที่จะค้านกันอยู่นิดนึงนะคะ นะคะ บางที่นะคะ คนที่ คนที่เป็นประชากรมีความหลากหลาย ทั้งคนที่มีความรู้และไม่มีความรู้ เขาก็ใช้ ภาพช่วย ใช้ภาพก็พอรู้ว่าว่าเป็นยังไง ชอบไม่ชอบ ทุกข์ไม่ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ภาพช่วย คนที่อ่านได้ก็ก็ติ๊กตอบที่อ่านได้ คนที่อ่านไม่ได้ก็ใช้วิธีการขีดตามภาพที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้อันนึง นะคะ ทีนี้ตอนเวลาเราทำแบบสอบถาม เมื่อกี้เราดูแค่ข้อคำถามที่จะไปถามประเด็นเดียวนะคะ ทีนี้งานวิจัยของท่านนะคะ มีมากกว่าหนึ่งประเด็น บางทีมีเรื่องเดียวเช่น ถามเรื่องความสุขของนักศึกษา ตัวที่จะมีผลต่อความสุขมีหลายตัวใช่ไหมคะ ท่านก็จะต้องมีข้อคำถามหลายตัวที่ถามตัวที่มีผลต่อความสุขแต่ละตัวนะคะ นี่คือปัจจัยที่มีผลต่อความสุขของเขา ก็จะมีข้อคำถามมากขึ้น ทีนี้ถ้าเราดูในวัฒนธรรมการทำวิจัยของไทยนะคะ เราจะเจอว่าเวลาเขาสร้างแบบสอบถามเนี่ย แบบสอบถามชุดหนึ่งที่เขาเย็บไปให้คนตอบตอบเนี่ยนะคะ มักจะมี หนึ่งคำชี้แจงของการตอบใช่ไหมคะ หน้าแรกให้ข้อมูล ให้ข้อมูลคนจะตอบว่าโครงการนี้ทำไปอะไรเพื่ออะไรบ้าง มีวัตถุประสงค์อย่างไร ถ้ามีวิธีการตอบที่หลากหลายเขาต้องมีแนะนำวิธีการตอบ เช่น เลือกข้อที่ถูกที่สุด ตอบได้มากกว่าหนึ่งข้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีเช่นข้อไหนที่ใช่กากบาททับหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคำรับรองในการปกปิดข้อมูล เราจะบอกว่าเราจะไม่เอา เช่น ท่านจะไปสอบถามความพึงพอใจต่อบุคลากรในหน่วยงานของท่านนะคะ ยิ่งจะต้องมีคำรับรองปกปิดข้อมูลว่าเราจะไม่เอาชื่อเขาไปเปิดเผยว่าเขา ให้ มีมีอะไรบางอย่างที่อาจจะเป็นเป็นตัวที่ทำให้เกิดความ เซนซิทีฟในการทำงานร่วมกันนะคะ วิธีการตอบคำถามตัวอย่างคำตอบมีคำขอบคุณนะคะ ทีนี้ในส่วนที่สองที่พวกเรามักจะเจอซึ่งเมื่อวานก็ได้พูดไปไปบ้างแล้วนะคะ คือเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล เราเลือกมาเท่าที่จำเป็นค่ะ อย่าเอามาเยอะนะคะ อย่าไม่ต้องเอามาเยอะ เช่น จะถามความสุขของนักศึกษาถามว่าต้องทราบชั้นปีไหมคะ ควรทราบไหมคะ ควรทราบอยู่นะคะ ปีที่ต้องจบแล้วอะค่ะอยู่ปีแปดแล้วก็อาจจะต้องทุกข์กว่าหรือว่าอาจจะปลงไปแล้วปล่อยแล้วก็ได้ใช่ไหมคะนักศึกษาปีสามพยาบาลอาจจะรันทดกว่าปีหนึ่งหรือปีสี่อะไรเงี้ยนะคะชั้นปีมีผลโดยเฉพาะนักศึกษาที่ต้องทำ senior project นักศึกษาที่จะต้องหรือคนที่กำลังจะต้อง qualify เพื่อให้ได้ไปออกสหกิจได้ อันนั้นก็อาจจะทุกข์เพราะฉะนั้นไอ้ตัวชั้นปีอาจจะมีผลตามลักษณะของหลักสูตรตามลักษณะของการเรียนการสอนนะคะ แต่อันนึงที่เหมือนเมื่อวานที่เรายกตัวอย่างค่ะ ถามนักศึกษาต้องถาม ว่าต้องถามอาชีพไหมไม่ต้องถามอาชีพใช่ไหมคะไม่ได้มีผลอะไรว่าเขาเป็นนักศึกษามีอาชีพอะไรนะคะ ถ้าจะถามเเก็บข้อมูลกับ คนสูบบุหรี่ต้องถามเพศไหมคะ ถามเพราะว่าผู้หญิงก็สูบนะคะใช่ไหมคะแต่เราจะดูว่าวัฒนธรรมเราผู้หญิงไม่ค่อยสูบแต่ถ้าอยู่ที่ ตอนอยู่ต่างประเทศต้องถามค่ะ โดยเฉพาะในวัยรุ่นนะคะ สูบบุหรี่ในวัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่นชายสูบบุหรี่เพื่อได้อยู่ในกลุ่มเพื่อนเข้าเพื่อนได้วัยรุ่นหญิงในอเมริกาสูบบุหรี่เพราะบุหรี่ทำให้ไม่อยากอาหารก็ใช้เป็นวิธีควบคุมน้ำหนัก แล้วคนที่ไม่ใช่แกนมีข้ออ้างในการสูบบุหรี่ว่าอากาศมันหนาวสูบให้อุ่น เพราะฉะนั้นเราต้องทบทวนวรรณกรรมให้เห็นบริบทก่อนค่ะว่าว่าธรรมชาติเมื่อกี้ที่เราบอกนอมใช่ไหมคะว่านอมตรงนั้นเป็นยังไงแล้วเราสร้างข้อคำถามให้มันครอบคลุมนอมหรือบอกถึงเรื่องสิ่งที่ไม่ใช่นอมที่ไม่ควรจะทำอย่างนี้นะคะ นะคะทีนี้ในในวิจัยในต่างประเทศจะเริ่มเห็นข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ที่ต่างจากของเมืองไทยตรงที่ ของไทยเปิดมาปุ๊บมีคำชี้แจงเสร็จหน้าแรกถามข้อมูลส่วนบุคคล เขาบอกว่าเธอไม่รู้จักฉันมาก่อน อยู่ๆเธอมาถามเลยว่าฉันเป็นใครมีเงินเดือนเท่าไหร่ ข้อมูลส่วนบุคคลไปถามทีหลังเนี่ยค่ะเขาถามเรื่องที่เขาสนใจศึกษาก่อน เอ่อพอชี้แจงเสร็จตอนที่หนึ่งถามเรื่องที่เราต้องการศึกษาแล้วตอนหลังค่อยให้ขอข้อมูลข้อมูลของคนตอบอย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่แล้วแต่วิธีการคิดแล้วแต่บริบทของแต่ละที่ว่าว่าอยากจะทำยังไงนะคะ ตัวนฤมลเองเคยทำ survey ทั้งสองแบบ เอาข้อมูลส่วนบุคคลไปไว้ข้างหลังแล้วถามคนไทยด้วยเหมือนกันก็ ก็ก็ดีค่ะแต่บางคนคือฉันเบื่อแล้วมันหลายหน้าเกินไปแล้วอะค่ะข้อมูลส่วนบุคคลก็อาจจะไม่ค่อยได้ถ้าเป็นคำถามปลายเปิดให้เขาแต่ถ้าเป็นปลายปิดแล้วเป็นส่วนบุคคลที่อยู่ข้างหลังก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะก็ได้นะคะ แล้วก็มีประเด็นเรื่องคำถามปลายเปิดที่เปิดไว้นิดหน่อยว่า ต้องการความคิดเห็นเพิ่มเติมในประเด็นที่เราต้องการจะศึกษาว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะคะ แนวปฏิบัตินะคะท่านที่จะทำข้อคำถามหลายข้อคำถามในวิธีการเรียงว่าเราจะเรียงยังไงนะคะ เราจะเรียงเป็นหมวดหมู่ค่ะเช่นถ้าเราจะพูดถึงเรื่องความสุขจากรายได้ หรือจากค่าใช้จ่ายเอาเรื่องเดียวกันไว้กลุ่มเดียวกันเราค่อยข้ามไปเรื่องอื่นเราไม่เอาเรื่องอื่นมาปนกันนะคะไม่เอาหลายเรื่องมาปน กันนะคะ อันต่อมาคือเวลาเรียงเรียงเรื่องใกล้ตัวก่อน ท่านเป็นอย่างไรเพื่อนท่านเป็นอย่างไรยกเว้นยกเว้นถ้าเราถามเรื่องพฤติกรรมทางเพศของวัยรุ่น ให้ถามเพื่อนก่อนถามเขา เพื่อนคุณเป็นอย่างไร เราค่อยถามคือส่วนใหญ่เรื่องของพฤติกรรมทางเพศเราจะถามคนอื่นก่อนแล้วถามคุณนะคะบริบทคุณเพื่อนคุณเป็นยังไงเราค่อยถามคุณเป็นยังไงบ้างอันนี้อันนี้วิจัยสถาบันบางแห่งก็ถามเรื่องพฤติกรรมทางเพศของนักศึกษานะคะ ข้อคำถามถามเรื่องทั่วไปก่อนไปข้อคำถามที่เจาะจงนะคะ ถามจากง่ายไปยาก นะคะ เพราะถ้าถามยากก่อนเขาก็เจอยากแล้วเขาจะหยุดไม่ตอบนะคะเราก็จะได้ข้อมูลไม่ตรงนะคะ ถามที่คุ้นเคยไป ไปหาของที่ไม่ค่อยคุ้นแล้วก็ไม่ไม่เคยรู้จักมันนะคะถ้าลำดับเหตุการณ์เราจะจากอดีตปัจจุบันไปอนาคตในข้อคำถามเรานะคะว่าเป็นยังไง นะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นแนวปฏิบัติไม่ได้แปลว่าบังคับค่ะแต่ว่าแนวทางนี้มักจะใช้แล้วก็ใช้แล้วได้ผลดี จากการวิจัยที่ผ่านมานะคะว่าเวลาที่เขามีโรงเรียนที่สอนเฉพาะ survey ค่ะเป็น Summer Survey Research แล้วก็เคยไปลงทะเบียนเรียนกับเขาเขาจะสอนเรื่องหลักการวิธีการทริคในการทำ survey นะคะซึ่งซึ่งเยอะมากแล้วก็อันหนึ่งที่เรามีนะคะท่านที่ท่านที่ไม่อยากทำวิจัยสถาบันแต่อยากทำวิจัยอื่นนะคะท่านที่ชอบทำวิจัย สำนักงานสถิติแห่งชาติมีข้อมูลอยู่เยอะมากท่านสามารถคิดคำถามการวิจัยแล้วไปเอาข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์ได้ อยู่ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส โอ นะคะ National Statistical Office ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะมีข้อมูลโคราชด้วยค่ะ มีข้อมูลโคราชด้วยเขาจะมีข้อมูลสำนักงานนี้จะมีอยู่แทบทุกจังหวัดนะคะบางจังหวัดเล็กๆก็จะไม่มีเราเอาข้อมูลนี้มาวิเคราะห์เพื่อใช้ในการที่จะทำวิจัยของเราได้บางครั้งเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปตั้งไปเก็บข้อมูลเองนะคะเราใช้จากข้อมูลที่มีอยู่แล้วมาดูได้ของอเมริกาเขาจะมีตัว survey สุขภาพเหมือนที่ท่านเคยไปโรงพยาบาลไหมคะ ไปเขาจะถามข้อมูลเราเยอะมาก บางทีเราก็จะเอาไปทำอะไรนะคะของเขาเนี่ยเวลาถามเสร็จเขาจะสแกนเข้าระบบ มันจะมีฐานข้อมูลที่เปิดเผย ให้บางอันที่เป็นข้อมูลปกปิดบางอันที่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยที่ไม่มีชื่อคนไม่มีอะไรแล้วที่คนสามารถไปเอาข้อมูลนั้นมาใช้ได้นะคะอันนั้นก็จะเป็นอันหนึ่งที่ที่เราสามารถจะจะเอามาใช้ในการวิจัยแต่ว่าอันนั้นเราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างแบบสอบถาม นะคะ กำหนดหมายเลขข้อนะคะอย่าเริ่มหนึ่งใหม่ตลอดนะคะเพราะว่าบางทีเขาจะเทียบค่ะมีทั้งหมดกี่ข้อนะคะมีทั้งหมดกี่ข้อ ถึงจะมีอยู่ห้าตอน ตอนที่หนึ่งถามความสุขของเงินตอนที่สองถามความสุขของ กับเพื่อนตอนที่สี่ถามเรื่องโซเชียลมีเดียอย่างนี้นะคะให้ไล่ข้อต่อไปเรื่อยๆนะคะให้ไล่ข้อต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ในการจัดพิมพ์นะคะถ้าบอกด้วยว่าเขาอยู่ตรงไหนเช่น กรุณาพลิกไปหน้าต่อไปท่านเหลืออีกหนึ่งหน้าแล้วค่ะอะไรเงี้ยนะคะมันจะเป็นตัวที่แบบ ดูดีมันใกล้จะเสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ นักวิจัยบางคนก็ไม่แคร์เลยตอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็แล้วไปนะคะ การพิมพ์ถ้าเราพิมพ์ผิดจัด จัดหน้าไม่สวยบางคนก็ไม่ตอบนะคะ บางทีเราก็ต้องทำให้สวยด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ที่มีมีผลต่อการที่คนจะตอบหรือไม่ตอบแบบสอบถามของเรานะคะ ค่ะ ขั้นตอนในการทำสร้างแบบสอบถามก็ไม่ยากค่ะ ก่อนสร้างทำอะไรก่อนคะ ดูวัตถุประสงค์ก่อนว่าเราจะทำ เครื่องมือเราจะเอาไปวัดอะไร แล้วก็สร้างสร้างแล้วตรวจสอบ ตรวจสอบแล้ว ถ้าตรวจสอบมีข้อแนะนำเพื่อการเปลี่ยนแปลงปรับแก้เราปรับแก้นะคะปรับแก้เสร็จแล้วเอาไปทดลองใช้ ทดลองใช้ในกลุ่มที่เล็กกว่าเหมือนประชากรที่เราต้องการจะศึกษาแต่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่าง นะคะแล้วก็ คำนวณหาค่าความเชื่อถือความเชื่อมั่นของคุณภาพของเครื่องมือนะคะแล้วก็เอาไปใช้จริง นะคะ ดูง่ายใช่ไหมคะดูง่ายใช่ไหมคะ ขั้นตอนมันตรงไปตรงมาค่ะแต่ทำให้มันเสร็จแต่ละขั้นตอนนี้แหละค่ะ ที่ใช้เวลาและบางทีนะคะบางคนนะคะใช้อารมณ์นะคะ ยังไม่มีอารมณ์ทำนะคะคือถ้ามีอารมณ์เริ่มทำแล้วมันจะไหลลื่นมากเลยค่ะแต่ว่า เผื่อจะมีอารมณ์เนี่ยใช้เวลาพอสมควรสำหรับบางคนนะคะ ข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวเราเราไปดูได้นะคะตอนนี้นะคะ <laughs> เราหันหลังคู่กันก็ได้นะคะเหลือไม่กี่ท่านแล้วใช่ไหมคะจัดเป็นกลุ่มค่ะตามอัธยาศัยนะคะ ให้ท่านสร้างนะคะหนึ่งกลุ่มสร้างแบบสอบถามที่จะถ้าสมมติจะประเมินจะประเมินความคิดเห็นของผู้ใช้บริการต่อห้องอาหาร หรืออยากเจาะจง ห้องน้ำก็ได้ค่ะเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะลอง พอเข้ากลุ่มแล้วท่านแค่ช่วยกันคิดว่าจะต้องถามอะไรบ้างแล้วก็ช่วยกันคิดคนละข้อ แล้ว เอ่อ เราจะให้เพื่อนร่วมร่วมรุ่นของท่านนะคะช่วยตอบเราจะวิเคราะห์ความเชื่อมั่นของเครื่องมือตัวนี้ละค่ะ ลองดูนะคะทำทันนะคะคนละหนึ่งคำถามนะคะแต่หนึ่งกลุ่มมีประเด็นเลือกว่าหนึ่งกลุ่มอยากจะเลือกอะไรก็ได้จะเลือกซ้ำกันก็ได้นะคะไม่เป็นไรนะคะ เอ่อ เชิญค่ะ ทำเรื่องไหนก็ได้นะคะทำเรื่องไหนก็ได้ขอให้สร้าง เครื่องมือในการประเมินความพึงพอใจต่อห้องอาหารหรือห้องน้ำนะคะหรือถ้าท่านขยันอยากทำทั้งสองอย่างก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เชิญค่ะ
ต้องทบทวนวรรณกรรมนะครับ
ตอนนี้ใช้ common sense ก่อนก็ได้นะคะถ้าทำวรรณกรรมจะนานตอนนี้เราใช้ common sense ก่อนก็ได้ค่ะว่าเอ๊ะ ถ้าจะประเมินห้องอาหารประเมินร้านอาหาร ต้องประเมินอะไรบ้าง นะคะแล้วจะถามอะไรเพื่อจะต้องประเมินอันนั้นได้ครบ ใช่ไหมคะ ให้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะ นะคะ ขอขอให้ตัวแทนกลุ่มเขียน พอหลังจากได้แล้วนะคะจะส่งจะจะเป็นไฟล์ก็ได้จะเขียนก็ได้นะคะเขียนแบบกะว่าเอามาเอามาใช้กับเครื่อง Image แล้วคนในห้องจะอ่านออกนะคะด้วยนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ